อ๋อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ อ๋อคลิปนี้นะครับพาพี่พานอกนะครับมาเบิ่งสายเนื้อนะครับพ่อพันธุ์ชาโลเล่นะครับ ตัวนี้ตามที่เพิ่นบอกผมผมจำได้ อหย่างเนาะซื้อหยังเนาะเพิ่นโอ้ยฟาดโกดบ่นะครับฟาดโกดบ่ เบิ่งรหัสอยู่หูเพิ่นนะครับพี่น้อง ผู้ใดที่ผสมไว้นะครับก็เบิ่งรหัสเพิ่นเด้อครับพี่น้องอาจจะ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก แล้วก็อีหยังอีกล่ะ คิว สองห้าศูนย์เอ้ยสองห้าสองเนาะครับ เพิ่นว่าฟาดโกดเนาะครับเพิ่นจำบ่ผิดเนาะเพราะมันหลายตัวแฮงเนาะซาโลเล่มันก็คล้ายๆกันนะครับตัวนี้ เป็น พ่อพันธุ์ซาโลเล่นะครับสายเนื้อเนาะครับ สุดยอดเลยเนาะครับโอ้ยลำตัวยาวแห้งนะครับ เอามาอัปเดตให้เบิ่งนะครับส่งท้ายปีเก่านะครับมื้อนี้มา แวะแล้วก็ท้ายหลายๆ พ่อพันธุ์หลายๆ โตเนาะครับให้พ่อพี่น้องผู้ที่ติดตามช่องเบิ่งนะครับเบิ่งรับตัวยาวข้างยาวแน่พี่น้องโอ้ยเนาะมันสิสองเมตรกว่าไปเลยคือ นะครับบ่สูงแห้งเนาะครับสูงประมาณร้อย ร้อยสี่สิบห้า นะครับร้อยสี่สิบบวกถึงพุ่นละ แต่ว่าความยาวนะครับยาวแห้งนะครับสำหรับพ่อพันธุ์ไอ้ตัวนี้นะครับเบิ่ง พ่อพันธุ์ชาโลเล่นะครับสายเนื้อนะครับพ่อพี่น้องผู้ใดมักสายเนื้อนะครับ ผสมเข้าไปแล้ว ลูกออกมากินเก่งนะครับกินเก่งหากินเก่งอ้วนเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น โอ้ยนะ สุดยอดเลยนะครับเบิ่ง ชาโลเล่นะครับเป็นงัวเมืองหนาวเด้อพี่น้อง อันเลือดเจ็ดสิบห้าขึ้นไปนะครับอันห่อผสมเข้าไปสั้นหนึ่งแล้วออกมาเป็นตัวแม่เฮาใส่เข้าไปอีกนะครับเจ็ดสิบห้าก็ บางตัวก็สิ หอบนะครับเจออากาศร้อนแน่ก็สิหอบแน่นะครับเฮาก็ต้อง เบิ่งแน่นิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น เพิ่นว่าเป็นจำชื่อบ่ได้นะถ้าเป็นพ่อพันธุ์สายอันนั้นนะครับออสเตรเลียนะครับ เป็นงัวนำเข้ามาให้กันนะครับโอ้ยตัวนี้ กับ ลำตัวยาวคักโอ้ย อือนะครับ บ่สูงคือกันนะครับบ่สูงแห้งนะครับแต่ว่ายาวเลยครับยาวนี่ตัวนี้ว่ามันสิ เบิ่งครับจากหางไปสุดหัวนี่เพราะมันสิ สองเมตรกว่าคักๆเลยพี่น้อง ลำตัวยาวเลยครับ สายออสเตรเลียตัวนี้เพิ่นว่าเป็นสายออสเตรเลียนะครับผลงานออกแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตั้งชื่อเป็นชื่อไทยชื่อหยังเด้อครับเด้อพี่น้องเพิ่นผมก็ ก็เลยบ่ บอกบ่ได้ว่ามันชื่ออิหยังเนาะครับแต่เพิ่นว่าแต่เป็นพ่อพันธุ์ซาโลเลเนาะครับมาจากออสเตรเลียเนาะครับ ซึ่ง พ่อพันธุ์ที่เขาเอามาไอ้ซาโลเลนี่มันก็มาจากหลากหลายประเทศเนาะครับเพราะบางประเทศเขาก็เอาไปพัฒนากันเนาะครับ จาก ต้นกำเนิดเพิ่นผมก็บ่แน่ใจนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่มีความรู้เนาะครับเรื่องเกี่ยวกับงัวชาโลเล่เนาะครับก็ ลองคอมเมนต์เนาะครับมาเว้าสู่ฟังเนาะครับแลกเปลี่ยน เว้าสู่พ่อพี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวมือใหม่ฟังแหน่เนาะครับว่าต้นตระกูลเขามาจากไสเนาะตามผมจำได้ว่ามันมาจากฝรั่งเศสบ่นะครับเนาะ หรือมาจากประเทศใดเนาะครับพ่อพี่น้องก็ลองลองคอมเมนต์ มาบอกสู่ฟังแหน่สำหรับผู้ที่มีความรู้เนาะครับ รู้เรื่องพวกชาโลเล่เนาะครับ งัวเมืองหนาวเนาะครับหาพี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวนะครับหาเพิ่นสนใจเนาะครับเบิ่ง โอ้หางเพิ่นก็ยกขึ้นเทะเลจังซั่นละหางเพิ่นเนาะครับเบิ่ง ตัวนี้บ่มีการลาดเอียงเลยเนาะครับถ่ายเพิ่นนี่ว่ามัน <laughs> ยกขึ้นทั้งฝ่ายต่างหากเนาะครับโอ้ยเนาะครับหัวหยองยิกคักนะครับ นี่ตัวนี้เพิ่นว่านำมาจากออสเตรเลียนะครับ เออยาวคักนี่เนาะ สุดยอดเลยนะครับอยู่ข้างกันกับนี่แหละครับนี่ฟาดโกดบ่นะครับ โอ้ยต่างซื้อยังเป็นซื้ออันนี้ ตัวนี้ก็ยาวแต่ว่าก็บ่บ่ยาวเพราะว่าบ่ยาวเท่าตัวนั้นนะครับเทียบกันแล้วบ่ยาวเท่านะครับ เบิ่งก็ว่ายาวคักแต่ว่ามัน โตเป็นจังไดเนาะเป็นโผล่เป็นกินหลายๆว่างวดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอีกตัวนึงเดี๋ยวผมไปถ่ายเบิ่งนะครับเป็นโจโฉนะครับเป็นเจ้าโจโฉ เป็น พ่อพันธุ์ชาโลเล่คือกันนะครับเดี๋ยวผมสิ อยู่ขอกตรงข้ามกันนี่นะครับเนาะ เป็น ชาโลเล่อีกตัวหนึ่งนะครับที่ว่าเพิ่นว่าผลงานออกมาก็ ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ให้ผลงานออกมาผ่านเลยนะครับเจ้าโจโฉ ผมเคยถ่ายลงอยู่นะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าลางเที่ยก็ หันมาผู้เดียวแม่นบ่ได้ถามเพิ่นผมก็จำบ่ค่อยได้เนาะครับเพราะว่ามันคือกัน นะครับ บามันก็ยังว่ามีอันนั้นอันนี้มีสีอันนี้แต่ว่าชาโลเล่นี่สีคือกันเบิดเลยพี่น้อง ต้องเบิ่งรหัสมันแต่ผมก็จำบ่ได้คือเก่าเนาะครับรหัสเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไล่ไล่เพิ่นลูกให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เอานะครับไล่ให้ลูกบ่ยอมลูกเลยพี่น้อง <laughs> เจ้าโจโฉนะครับเพิ่น เพิ่งนอนบ่นะครับ ยอมเลยนะครับไล่เอาน้ำหดกันแล้ว <laughs> ดึงให้ลูกกับบ่ลูกนะครับโอ้นอนใครอึ้งลืมอยู่พี่น้อง เออ ตะนาย ไล่ให้ลูกกับบ่ลูกอ่ะ สงสัยต้องอ่ะคลิปนี้ก็ก็เอาปิดคลิปซ้ำนี้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าโจโฉบ่ยอมลุกให้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีความสามารถไล่ให้ลุกเลยผม <laughs> เมีย เอาน้ำหดกันแล้วนะครับเซยเป็นแห่งเย็นเซยอยู่เพราะง่วงเมืองหนาวมันบ่ย่านน้ำบ่ มันเป็นบามันจังซี่เอาน้ำหดมันสิลุกนะครับเนาะ ก็เอาคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับหรือว่ากดแชร์หรือว่ากดติดตามนำสำหรับผู้ที่เขาใหม่นะครับคือเก่าเลยพาผู้ใดสนใจเบอร์โทรเอ่อน้ำเชื่อนะครับผมจะเอาเบอร์โทรของที่เจอกับฟาร์มเพิ่นลงให้เบิ่งนำนะครับเนาะ เพื่อโทรสอบถามนะครับเกี่ยวกับน้ำเชื่อเพิ่นนะครับเพราะพันหลายๆโตนะครับก็เอาคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ